ช่อง Sanonoi Story ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ผัวอีกา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยา มีนามว่าอ้อมกับเขื่อน ทั้งสองคนแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีแล้ว โดยทั้งสองนั้นต่างก็รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี ไม่ค่อยจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน และนางอ้อมนั้นก็รักนายเขื่อนมาก และเชื่อใจสามีของตนเป็นอย่างมาก ตัวอ้อมนั้นเธอคิดว่าไม่มีวันที่สามีเธอนั้นจะนอกใจไปเป็นอันขาด อยู่มาวันหนึ่ง แม่ของนางอ้อมก็เกิดป่วยหนักอย่างกระทันหัน และนางอ้อมนั้นก็ต้องกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ที่หมู่บ้าน ที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านนี้ที่ตนอาศัยอยู่ และทั้งสองสามีภรรยาก็ตกลงคุยกันไว้ว่า อ้อมนั้นเธอจะกลับไปดูแลแม่คนเดียว เพราะไม่อยากให้สามีของเธอนั้นต้องเหนื่อยไปกับเธอด้วย ฉันจะกลับไปดูแลแม่สักเดือนสองเดือนนะพี่ หากแม่ของฉันมีอาการดีขึ้นเมื่อใด ฉันจะรีบกลับมาทันที พี่อยู่บ้านคนเดียวได้ใช่ไหมจ๊ะ
จะไม่ให้พี่ไปด้วยจริงๆเหรอ น้องไปตั้งเดือนสองเดือน พี่จะอยู่คนเดียวก็คงเหงาแทบแย่
ให้ฉันไปคนเดียวเถอะนะ พี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย อีกอย่างอย่าลืมนะ ว่าแม่ของฉันไม่ค่อยชอบหน้าพี่เท่าไหร่ หากพี่จะไปอยู่ที่นั่น คงจะทำให้ท่านอึดอัดเปล่าๆ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่จะอยู่ดูแลบ้านที่นี่เป็นอย่างดี น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ ระหว่างเดินทางก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่อยู่บ้านคนเดียว อย่าแอบไปหาผู้หญิงคนอื่นล่ะ อย่าให้ฉันต้องจับได้แล้วกัน <laughs> อ้อมพูดแซวสามีของตนเอง ด้วยความทะเลน ถึงแม้จะรู้ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่า สามีตนนั้นไม่มีทางทำอย่างนั้นเป็นแน่นอน
เรื่องนั้นน้องสบายใจได้เลยนะ เห็นพี่เป็นคนยังไงหรือ ถึงจะมีคนเข้ามาหาพี่มากมาย เพราะพี่หน้าตาดี แต่พี่ก็รักเดียวใจเดียวหรอกนะ
จ้า ฉันเชื่อพี่นะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องไปแล้วนะ พูดจบแล้ว ผู้เป็นสามีก็ได้ช่วยภรรยาขนข้าวของขึ้นรถ รออยู่ที่ท่ารถของหน้าหมู่บ้าน และเมื่อหลังจากที่ส่งภรรยาเสร็จสิ้นเรียบร้อย เขาก็ได้เดินกลับบ้าน แล้วฟุบตัวลงนอนด้วยความเบื่อหน่าย เพราะภรรยาไปดูแลแม่2 เดือน แน่นอนว่าเขาคงไม่มีอะไรทำ และต้องเหงาเป็นอย่างแน่นอน นายเขื่อนจึงคิดหาอะไรทำ และแต่งตัวหล่อเหลาเดินออกจากบ้านทันที โดยตัวเขานั้นได้เดินออกไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆ เดินเฉิดฉายให้สาวในหมู่บ้านรู้ ว่าตัวเองนั้นมีหน้าตาดี หล่อเหลาขนาดไหน แต่ถึงอย่างนั้นหญิงในหมู่บ้านก็ไม่ได้สนใจ เพราะต่างคนต่างรู้ว่า นายเขื่อนนั้นได้แต่งงานมีภรรยาแล้ว จึงไม่มีใครอยากจะยุ่งและสนใจนายเขื่อน ในเวลาต่อมา เขื่อนมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง อยู่บนต้นไม้แปลกประหลาดท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเขานั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ตนจึงยืนจ้องมองอยู่สักพัก ด้วยความตกตะลึง และคิดว่าแอบเข้าไปสำรวจ แต่แล้วจู่ๆก็มีหญิงสาวเดินออกมาจากบ้านต้นไม้ มันยิ่งทำให้เขานั้นตกตะลึง และตาค้างไปอีก เพราะว่าด้วยความสวยของเธอนั้น ไม่เหมือนกับหญิงอื่นๆในหมู่บ้านจริงๆ รวมถึงภรรยาของเขาด้วย ถึงทำให้เขานั้นเริ่มมีอาการอยากจะนอกใจภรรยา นายเป็นใคร มาที่หน้าบ้านของฉันได้ยังไง อย่างนี้ฉันจะแจ้งข้อหาบุกรุกได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นขโมยหรือ ก็ลองมาขโมยของแม่มดอย่างฉันสิ รับรองว่านายจะไม่เป็นสุขแน่
ใจเย็นๆก่อนเถิดแม่หญิง เป็นแม่มดหรอกหรือ แม่มดที่ไหนจะหน้าตาดีขนาดนี้ ฉันเคยได้ยินมา จากที่แม่มดเขาเล่ากันว่ามีแต่แก่ๆทั้งนั้น สวยขนาดนี้คงจะมีสามีแล้วละสิท่า
ตอนแรกฉันก็ว่าจะโกรธอยู่หรอกนะ แต่นายดันชมฉันว่าสวย ฉันโกรธไม่ลงแล้วล่ะ ฉันไม่มีสามีหรอกนะ ใครอยากมาเป็นสามีกับแม่มดอย่างฉัน
แล้วถ้าฉันอยากจะเป็นสามีให้กับแม่มดสาวสวยอย่างแม่หญิงล่ะ แม่หญิงจะเห็นด้วยหรือไม่
แม่มดที่ได้ยินนายเขื่อนพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกตกหลุมรักนายเขื่อนทันที เพราะนายเขื่อนนั้นก็มีหน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้าน และเธอก็ไม่รู้ว่านายเขื่อนมีภรรยาแล้ว จึงได้หลงกลปากหวานของชายหนุ่มในที่สุด แต่ในระหว่างที่ภรรยาจริงๆของเขาไม่อยู่นั้น เขาก็มาอาศัยอยู่กินกับแม่มดสาวเป็นเวลาเกือบ2 เดือนเต็มๆ ซึ่งภรรยาของนายเขื่อนยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาที่บ้าน จนในที่สุด ขณะที่แม่มดออกไปซื้ออาหารในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็พูดกับนางแม่มด เพราะเห็นว่าตัวนางนั้นใช้ชีวิตกับนายเขื่อน ว่าจริงๆแล้วนั้น นายเขื่อนมีภรรยาอยู่แล้ว
ท่านแม่มด อย่าหาว่าฉันอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะ คนที่ท่านอยู่กินด้วย นั่นคือไอ้เขื่อน ภรรยาของนางอ้อมโน้น ท่านไม่รู้หรือว่ามันมีเมียแล้ว
แม่มดสาวงงงวยกับสิ่งที่ชาวบ้านพูด เพราะนายเขื่อนไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย เป็นจริงอย่างนั้นหรือ เขามีภรรยาอยู่แล้วจริงๆใช่ไหม ฉันไม่เคยรู้มาก่อน งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาฉันถูกหลอกเป็นอย่างนั้นหรือ
ทุกคนเขาก็ต่างรู้ว่าไอ้เขื่อนมันมีเมียอยู่แล้ว กล้าจริงๆ กล้าจะนอกใจภรรยาของมัน แถมยังมาหลอกแม่มดอย่างท่านอีกด้วย อย่างนี้ท่านต้องจัดการมันให้เข็ดหลาบ ให้มันจดให้มันจำเลยนะ
แม่มดที่ได้ยินชาวบ้านพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกโมโห และโกรธนายเขื่อนเป็นอย่างมาก เป็นครั้งแรกที่เธอถูกหลอก และเธอก็เผลอไปเป็นเมียน้อยของนายเขื่อนโดยไม่รู้ตัว ทำให้เธอนั้นรีบกลับไปที่บ้าน เพื่อจัดการนายเขื่อนทันที เอ็งกล้าดียังไง กล้ามาหลอกแม่มดอย่างฉัน แท้จริงแล้วเอ็งก็มีภรรยาอยู่แล้ว ยังจะอยากนอกใจมาอยู่กินกับฉันอีก คนอย่างเอ็งมันก็มีดีแค่หน้าตา แต่จิตใจไม่รู้จักพอ สมควรต้องได้รับบทเรียน
แม่หญิงจะทำอะไรฉัน หรือจะลงโทษฉันเพราะอะไร ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
นางแม่มดไม่ฟังอะไรที่นายเขื่อนนั้นจะอธิบาย และใช้นิ้วชี้วิเศษของเธอ สาปให้นายเขื่อนนั้นกลายเป็นอีกาดำ แต่ยังสามารถพูดได้เหมือนมนุษย์ปกติ และได้แต่ไล่ให้นายเขื่อนออกไปจากบ้านของเธอในทันที จนเวลาผ่านไปได้ไม่นาน หลังจากนั้นภรรยาของนายเขื่อนก็ได้กลับมาบ้าน และเมื่อมาถึง ด้วยความที่เธอนั้นคิดถึงสามีของตนเป็นอย่างมาก จึงตะโกนเรียกหาสามี แต่เมื่อตะโกนเรียกเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงตอบรับ และตอบกลับจากสามีเลยสักนิด เรียกไปกี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ยังไร้วี่แวว ตอบกลับ ทำให้เธอเริ่มรู้สึกสงสัย ว่าสามีตนนั้นหายไปไหน จึงเดินไปตามหา แต่หาอย่างไรก็หาไม่พบ แต่แล้วจู่ๆ เธอก็ได้ไปสะดุดตากับอีกาดำตัวหนึ่ง ที่กำลังเกาะอยู่บนบ้าน เมื่อเธอมองขึ้นไปแล้ว ก็ทำให้เธอตกใจ และคิดที่จะไล่อีกาดำตัวนี้ให้ออกไปทันที เพราะเธอคิดว่าอีกามาอยู่บนบ้านของตน อาจจะมีเคราะห์กับตน แต่ในขณะที่เธอกำลังไล่ จู่ๆเสียงที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้น
อ้อม อ้อมใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งไล่พี่ไปไหน พี่เอง
อ้อมเมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้ได้ทันที เพราะนั่นคือเสียงสามีของตน แต่ได้ยินแค่เสียงไม่เห็นตัว แล้วก็ได้ใช้สายตากวาดมองไปรอบๆเพื่อมองหาสามี แต่แล้วก็เมื่อมองขึ้นไปที่อีกาดำกำลังส่งเสียงออกมา นั่นก็คือเสียงของสามีตนนั่นเอง จึงทำให้เธอนั้นตกใจและแปลกประหลาดใจ ว่าทำไมจู่ๆผู้เป็นสามีที่รัก ถึงกลายเป็นอีกาดำไปได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ ทำไมพี่ถึงกลายเป็นอีกาดำเช่นนี้ ใครทำกับพี่นะ นายเขื่อนที่ได้ยินภรรยาตนเองพูดด้วยความกลัวว่าภรรยาจะจับได้ว่าตัวเขานั้นนอกใจ ถึงแถไปด้วยเหตุผลอื่น
คืออย่างนี้นะ จู่ๆพี่ก็ถูกแม่มด ที่ใจร้ายอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน สาปให้กลายเป็นอีกาดำ พี่ไม่รู้ว่าจะแก้คำสาปอย่างไรก็ไม่รู้ได้ ที่จะให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม น้องต้องหาทางช่วยพี่ด้วยนะ
แม่มด แม่มดท้ายหมู่บ้านคือใครกันพี่ แม่มดมีจริงด้วยหรือ แล้วทำไมจู่ๆก็มาสาปให้พี่กลายเป็นอีกาดำเช่นนี้ล่ะ จะต้องมีเหตุผลนะสิ สาปแบบนี้ไม่มีเหตุผลเลยนี่ ฉันจะไปจัดการ
อย่าเลยนะ อย่าทำแบบนั้นเลย ข้าไม่อยากให้น้องต้องถูกคำสาปด้วย พี่กลัวว่าน้องจะเป็นแบบพี่
สาเหตุที่นายเขื่อนต้องพูดเช่นนั้น แม้ว่าในใจของเขาจะโกรธเคืองแม่มดมากเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่สามารถปล่อยให้ภรรยาของตนนั้นไปเจอกับแม่มดได้ ถ้าไม่เช่นนั้น ความลับของตนจะต้องโป๊ะแตกเป็นอย่างแน่นอน ถึงพี่จะเป็นแบบนี้ พี่ก็ยังจะมาเป็นห่วงฉันอีก ฉันจะทำทุกวิถีทางให้พี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้นะ แล้วหลังจากนี้ เราจะไปแก้แค้นแม่มดด้วยกัน กล้าได้อย่างไร มาสาปให้สามีของข้าเป็นอีกาดำ ทั้งทั้งที่สามีของข้านั้นไม่ได้ทำอะไรผิดไปเลย อย่างนี้มันน่าเจ็บใจเสียจริง อ้อม ด้วยความที่ไม่รู้ว่าสามีของตนนั้นกำลังแถ และเธอก็เชื่อใจสามีมากๆ ยังไงเธอก็คิดว่าสามีของเธอไม่มีทางที่จะโกหกตนเป็นแน่ ก็เลยคิดไปหาวิธีช่วยสามีให้กลับมาเป็นมนุษย์ปกติให้ได้
พี่ไปหาวิธีแก้คำสาปมาจากอาจารย์หมอในหมู่บ้านแล้ว ท่านบอกว่าต้องหาน้ำลายนกนางแอ่นมาทาที่ปลายหน้าผากของพี่ แล้วพี่จะกลับมากลายร่างเป็นมนุษย์ปกติได้
ถ้าอย่างนั้นก็ได้จ้ะพี่ ฉันจะไปตามหานกนางแอ่น และเอาน้ำลายของมันมาช่วยแก้คำสาปให้พี่ พี่ทนรอฉันอีกไม่นาน ฉันจะรีบกลับมาหาพี่อย่างโดยเร็ว หลังจากนั้นเวลาผ่านไป1 สัปดาห์ ออมก็ยังคงไม่สามารถหาน้ำลายนกนางแอ่นได้ นายเขื่อนนั้นก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดที่ภรรยานั้นไม่ได้เรื่อง เพราะเขาอยากจะกลับมาเป็นมนุษย์ปกติเต็มทนแล้ว แต่แล้วจู่ๆโชคก็เข้าข้างเธอ มีชายคนหนึ่งกำลังเข็นรถขายน้ำลายนกนางแอ่นผ่านมาพอดี เมื่อเธอเห็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจซื้อ แล้วนำกลับมาทาที่หน้าผากของสามีอันเป็นที่รัก ที่ตอนนี้เขากลายเป็นอีกาดำอยู่ จนในที่สุด นางอ้อมก็แก้คำสาปให้แก่สามีของเธอได้สำเร็จ นายเขื่อนก็กลับมาเป็นมนุษย์ปกติ แล้วนางอ้อมก็ดีใจเป็นอย่างมาก
พี่ต้องขอบใจน้องมากๆเลยนะ ที่พยายามเพื่อพี่ ถ้าไม่ได้น้อง พี่คงต้องเป็นอีกาดำไปตลอดชีวิตแน่ๆ
มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว ฉันคงทนเห็นสามีของฉันเป็นแบบนี้ไม่ไหวหรอก ไปเถิดนะ เราไปหาแม่มดกัน ฉันจะไปเจรจาสักหน่อย ทนไม่ไหวกับสิ่งที่เธอทำกับสามี เมื่อออมพูดเสร็จ จึงรีบเดินดิ่งตรงไปที่บ้านของแม่มด เพื่อตนจะไปหาแม่มดสาวที่สาปสามีของตนให้เป็นอีกาดำ เธอจึงไปอย่างรวดเร็ว จนสามีของเธอห้ามปรามไว้แทบไม่ทัน ในเวลาไม่นาน อ้อมเดินไปถึงบ้านของแม่มดสาว จากนั้นเธอก็โวยวายใส่แม่มดทันที ท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร ท่านมาสาปให้สามีของฉันกลายเป็นอีกาดำ ทั้งๆที่สามีของฉันนั้นยังไม่เคยทำอะไรให้ท่าน ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะท่านแม่มด
เธอจะไปรู้อะไร สามีของเธอ มันไม่ได้บอกหรือ ว่าในระหว่างที่เธอไม่อยู่บ้านกับสามี มันกับข้าได้กินกันเสียแล้ว เราทั้งสองตกหลุมรักกัน ตอนแรกฉันก็ไม่รู้หรอกว่า สามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว เพราะฉันก็ถูกมันหลอกเหมือนกัน จนฉันต้องสาปให้มันกลายเป็นอีกาดำไงเล่า
ออมที่ได้ยินแม่มดพูดเช่นนั้น เธอถึงกับรู้สึกตกใจแทบช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอคาดไม่ถึงเลยว่าคนที่ตนนั้นเชื่อใจและรักที่สุด จะทำกับเธอเช่นนี้ นั่นจึงทำให้อ้อมรู้สึกโกรธและเสียใจมาก ส่วนสามีของเธอที่วิ่งตามมาติดๆ ก็แทบจะไม่กล้าสู้หน้ากับแม่มดเลย แล้วก็คงคิดว่าแม่มดจะบอกความจริงให้กับภรรยาของตนได้ฟังทั้งหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอโทษท่านด้วยนะ ฉันก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าสามีของฉันจะทำแบบนี้ แล้วถ้าหากจะสาปให้สามีของฉันกลายเป็นอีกาอีก เช่นเดิม ท่านจะทำได้หรือไม่ ฉันดันเผลอไปแก้คำสาปให้เขาเสียแล้ว ฉันรู้ความจริงเร็วกว่านี้หน่อยก็คงจะดี ไม่เช่นนั้นฉันคงไม่คิดจะแก้คำสาปให้แก่เขาหรอก เขื่อนที่ได้ยินอ้อมพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก และรีบคุกเข่าขอร้อง ไม่ให้อ้อมผู้เป็นภรรยาขอให้แม่มดสาปตนให้กลายเป็นอีกาอีก
อย่าทำอย่างนั้นเลยนะอ้อม พี่ผิดไปแล้ว พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำเช่นนี้อีก
อ้อมไม่ได้สนใจในสิ่งที่นายเขื่อนนั้น คุกเข่าขอร้องวิงวอนตน เพราะสิ่งที่เขาทำกับเธอนั้น มันมากเกินกว่าที่เธอจะให้อภัยได้ แถมตัวหล่อนนั้นยังยืนกรานคำเดิมว่าจะให้แม่มดสาปให้นายเขื่อนนั้นกลับไปเป็นอีกาดำเช่นเดิม
ในเมื่อภรรยาของเอ็งขอให้ข้า ข้าก็พร้อมที่จะจัดให้ <laughs> อย่างนี้แหละนะ จุดจบของคนที่ไม่รู้จักพอ อย่างเอ็ง เอ็งอย่าคิดไปว่า สิ่งที่เอ็งนั้นโกหกผู้อื่นไว้ เอ็งจะโกหกได้ตลอดไป ความลับไม่มีบนโลกใบนี้หรอกนะ แต่ถึงอย่างไร ด้วยความที่ข้ายังมีเมตตาและสงสารเอ็ง ข้าจะสาปให้เอ็งกลายเป็นอีกาดำไปแค่ถึงเวลาช่วง 3 ปีก็พอแล้ว แล้วก็ไม่มีใครแก้คำสาปนั้นได้ จนกว่าจะถึงเวลากำหนด เมื่อถึงเวลานั้น เอ็งถึงจะกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ดังเดิม
<laughs> สิ้นสุดของคำพูดแม่มดสาวแสนสวย ก็สาปให้นายเขื่อนกลับไปเป็นอีกาดำเช่นเดิม ส่วนภรรยาของนายเขื่อนนั้น ก็ตัดสินใจกลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่ของเธอ และรอวันหย่าร้างกับนายเขื่อน แล้วหลังจากนั้นนายเขื่อนก็ต้องใช้ชีวิตเป็นอีกาดำไปถึง3 ปี จนกว่าตนนั้นจะหลุดพ้นคำสาป
ของแม่มดสาวได้ในที่สุดนั่นเอง จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ
ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ